Good morning morning ตื่นยังคะเพื่อนๆ ตื่นยังมาวันนี้ เปลี่ยนนั่งหันหน้าไปทางครัว ทางโต๊ะอาหาร Morning เช้านี้ เช้านี้บางทีก็น้ำชาเช้านี้กาแฟค่ะ มุมกาแฟ แก้วใหญ่ๆ แก้วเดียว วันละแก้ว แต่ว่าบางครั้งวิก็จะชอบเช้าๆดื่มน้ำชา ชามะนาวใส่น้ำผึ้ง แต่วันนี้กาแฟหนึ่งแก้วนะคะ สูตรนี้ สูตรยาอายุวัฒนะ กล้วย บ้านเรากล้วย มีเยอะใช่ไหมคะ กล้วย ราดด้วย กล้วยอบน้ำผึ้งกล้วยราดด้วยน้ำผึ้งเห็นไหม แล้วก็ธัญพืชมีเมล็ดแตง เมล็ดฟักทองไม่ใช่เมล็ดแตงโมนะคะ วันนี้ กล้วยกล้วยเห็นไหมน้ำผึ้ง น้ำผึ้งกับกล้วยทำให้เราอิ่ม กล้วยทำให้เราอิ่มนานเหมือนกันนะคะ วิตามินสูง ในกล้วยนะคะเพื่อน ในกล้วยวิตามินก็สูง เหมือนกันนะคะ เมาส์มอยหอยสังอะไรวันนี้มีข่าวอะไรเนาะมีไม่มีข่าวมีแต่ฝัน เมื่อวานไปต่อพาส สวีทพาส ไทยพาไปต่อพาสปอร์ตมาก็เลย หลับฝันฝัน ฝันแปลกๆเพื่อน แต่ความฝันบางครั้ง ก็ไม่แน่ความฝัน อาจจะเป็นความจริงก็ได้นะคะ วิวีฝัน ฝันไม่ใช่เรื่องของวิวีหรอก ฝันเรื่อง นานแล้วนะ แปลกๆนานแล้วที่วิ เหมือนกับว่าไปมีงานงานหนึ่งไปแล้ว ไปแล้วมีแต่คนนั่นแหละ ก็เลย มันมันเป็นฝันแปลก ไม่อยากคิดเนาะ แต่คิดว่าก็ต้องทำใจ ไปงานแปลกๆว่ะ ลักษณะ ลักษณะเป็นเหมือนขาวดำแต่ก็ไม่ใช่ แต่ว่าวิวิทำไมไปเห็น เอ้า ยูทูบเบอร์ทำไมเศร้าจัง ก็เลยว่าอย่างนี้ เป็นเหมือนงานเลี้ยง แต่ว่าทุกคนนั่งเงียบ เงียบ ไม่อยากจะคิดเงียบ นะคะ ยูทูบเบอร์สายหลงนั่งเงียบเหมือนงาน เงียบแล้วก็เงียบเหมือนทำใจนะพูดตรงๆแต่ว่าเรา เนาะอันนั้นก็คือความฝันค่ะ ความฝันกับ ความ รู้สึกเพราะว่านานแล้ววิวีแบบไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า พูดตรงๆบอกว่าไปว่าไม่ได้ติดตามมันเราติดตามมานานเนาะไม่ได้ติดตามมา ตั้งแต่หลังวันที่ยี่สิบมาวิวิ ก่อนนั้นอีก ก่อนนั้นอีก ไม่ได้ติดตามเลยปีนี้ ห้าหกเดือนแล้วมั้ง แต่ก็ฟังฟังข่าวอยู่ทุกช่องเนาะ ก็จะติดตามช่องที่เรา เห็นเขาพูดตรง ช่องน้องสุ เทพขอเอ่ยชื่อกันแล้วกันนะเขาพูดตรงแล้วก็ ถอยเขาทวงความยุติธรรม วิก็เลยมาติดตาม นั่นแหละนานแล้วแต่ว่าอันนี้ ความฝันกับตื่นขึ้นมาก็เลย รีบมาบำรุงหัวใจด้วยน้ำผึ้ง กล้วยนะคะอิ่มทนอิ่มนานทานแล้วก็ เพิ่มพลังงานให้กับตัวเองนะคะ อย่าลืม ใครจำได้ส่วนไหนพี่ก็พูดทั้งเรื่องฝันเรื่อง มุมกาแฟนี่แหละเมาท์มอยความฝันของตัวเอง ความฝันทำให้เสียความรู้สึกแต่ไม่ใช่เรื่องของวีวี นะคะ มาเลยเพื่อนอย่าลืมทานนะคะบ้านเราไม่อดไม่อยากกล้วยกล้วย ทำอะไรจะได้มาอย่างกล้วยกล้วย กล้วยยาอายุวัฒนะราดด้วยน้ำผึ้งกล้วยอบน้ำผึ้ง นะคะใครทานแล้ว อายุยืนนานอายุ เตะปี๊บดังเป้งเป้งเตะเตะ เตะปี๊บดังนะคะอย่าลืมทานกล้วยนะคะอันนี้ ยาอายุวัฒนะธรรมชาติวิวิไม่ ไม่ไม่ชอบทานยาชอบ ผักผลไม้ที่เกิด ไร้สารตามธรรมชาติ ยาอายุวัฒนะ นะคะ อย่าลืมทานกล้วยราดด้วยน้ำผึ้ง บ้านเราราดแล้วไปตากแดด ก็เรียกว่ากล้วยอบสมัยก่อนไม่มีตู้อบก็ต้องเอาไปตากแดดใช่ไหมคะ มาเลยค่ะ สักแก้วไหมคะ ถ้าลูกใหญ่ก็หนึ่งลูกก็อิ่มนานแล้วกล้วยอบน้ำผึ้ง มาเลยค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะเพื่อน เรา กล้วยก็น้ำผึ้งก็บำรุงเสียงนะคะ อย่าลืมทานผลไม้เยอะๆสำหรับ ห่วงใยเพื่อน ร่วมอาชีพยูทูบเบอร์ทั้งเอ้ามือ ทั้งหลายแหล่ ใช้เสียงอย่าลืมดื่มน้ำชามะนาว ดื่มน้ำอุ่นๆ ตื่นขึ้นมาก็ วิจะมาให้ข้อมูลในการดื่ม ดื่มนมก็ เพิ่มแคลเซียมให้กับตัวเอง วันนี้จะเพิ่มอายุวัฒนะ เห็นไหมสมัยโบราณ พ่อแม่เราก็จะขูดกล้วยป้อน มันก็จะอิ่มแทนข้าวนะคะ เพิ่มพลังก่อนไปทำงาน กาแฟหนึ่งแก้ว กล้วย ราดน้ำผึ้งอายุวัฒนะนะคะจำ ไว้นะคะเพื่อน สาระเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแต่สาระดี ดีเสียงสองเสียงสาม ไปเลยค่ะ ไปดื่ม กาแฟกับวีวี